สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อจ้า มากินตำกะท้อนยั่วๆ จ้า กลืนน้ำลายเลยค่ะ เปรี้ยวปาก อื้อหือ นัวมาก ผลไม้ในช่วงนี้นะคะ
ก็คือ
กระท้อนค่ะ โอ้โห เกือบไปแล้ว แซ่บมาก แซ่บจริงๆ ค่ะ ไม่กินก็ได้ กินแบบนี้แหละ กินเม็ดนะคะ อื้อหือ เม็ดใหญ่มาก เม็ดกับเนื้อ ไม่กินเหรอคะ กินเม็ด
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ พอแล้วเหรอ
ไม่ค่ะ
คิดอยากกินแล้วจ้ะ กินส้มยามแลง แซ่บมาก กินไปกินมาก็เผ็ดอยู่นะคะ เปรี้ยวๆ เผ็ดๆ หวานๆ นัวๆ